หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับ ฟานฟานกับกิกี้นะครับในชุดสีแดงนะครับ จากสโมสรโรงเรียน badminton บ้านทองหยอดนะครับ
สนามที่ 3ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี
ลงสนามแข่งขันในรายการ BAT
แมตช์ที่ 19 พงศิษฐ์สิริวิเศษจาก
Victor พลสนะนะครับ
NP Academy และชิสนุพร
ที่สนาม
อัศวมานะชัยจากทีไทยแลนด์
พลสนะ badminton อะคาเดมี่นะครับ
กับ วัชพลวรประสูติจาก
อยู่ที่สายไหม
และวรไพบูลย์อุดมสิทธิกุลจากจัมโบ้ KVP badminton
ถนน จุติโชค
ผู้ตัดสินคุณประดุงกิจประมวล สนามที่ 3 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 19 พงศิษฐ์สิริวิเศษจาก NP Academy และชิสนุพร
เซตที่ 1นะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
ทีไทยแลนด์
กีกี้
กับ
จะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ
รัชพลวรประสูติจาก NP
กีกี้กับฟันฟานในชุดสีแดงนะครับ
และวรไพบูลย์อุดมสิทธิกุลจากจัมโบ้ KVP badminton ผู้ตัดสินคุณประดุงกิจประมวล
เซตที่1กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับคะแนน0เท่า1-0
ใจเย็นๆลูกเคลียร์ลูกเคลียร์ลูก นี่อ่ะ
1เท่ากัน
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เร็วๆหน่อยค่ะไวๆหน่อย
2-1
กดลงสิลูก
ฟานฟานกีกี้นำอยู่นะครับ3-1 4-1
พี่พอเสิร์ฟแล้วเราก็หยอดได้ไหม
5-1 ฟานฟานเสิร์ฟนะครับ6-1 7-1 8-1 9-1
สนามที่ 6 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 20 ธนาพจน์พิริยวัฒนาโชติจาก badminton และตินสัทธาทิพย์กุลจากพัชระ กับภูมิพัฒน์พมรกูลจากสมาคมbadminton จังหวัดปทุมธานี และนภัสห้องร่องจาก TW badminton คลับปลายต้นตะวัน ผู้ตัดสินคุณชินภัทรลิกุล
10-1 ลูกนี้ออกนะครับ
สนามที่ 6 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่
ฟานฟานเสิร์ฟ
20 ธนาพจน์พิริยวัฒนาโชติจาก badminton และตินสัทธาทิพย์กุลจากพัชระ กับภูมิพัฒน์อมรกูลจากสมาคมbadminton จังหวัดปทุมธานี และนภัสห้องร่องจาก TW badminton คลับปลายต้นตะวัน
11-1 ครับ พักครึ่งเซตที่ 1นะครับ
ผู้ตัดสินคุณชินภัทรลิกุล
ฟานฟานกับกีกี้นำอยู่นะครับ
ไม่ไหวนะ ได้เอาใหม่ลูก นะ
11-1 นะครับ ฟานฟานเสิร์ฟ 12-1 ครับลูกนี้ลงนะครับ
ฮะ
2-12
สนามที่ 1 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 21 ภูริณัฐสิริภัยพันธ์จาก
13-2
JP Academy และพีรวิทย์แทนจาจากยังบัตรขับ
เรียกชื่อกันดิลูกเรียกชื่อกัน
กับภูนัทวารีจากแอคเฟิร์สและสุภวิทย์ เชื้อนเคนจากเสนาสปอร์ตสเตชันผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโกลากุลสนามที่ 1 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 21 ภูริณัฐสิริไพพันธ์จาก JP Academy และพีรวิทย์แคนจาจากยังบัตรขับกับภูวนัทวารีจากแอดเฟิร์สและสุภวิทย์เชื้อนเคนจากเสนาสปอร์ตสเตชันผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโกลากุล
3-13
อย่าเบาลูก อย่าเบาอย่าเบาหนักมันหน่อยลูก หยอดดิ
14-3
ไม่หยอดเขามากเลยลูก
15-3
ไม่เป็นไรเขาไปทำงานถูก เขาไปทำงาน ทำไมกลัวไปด้วยอ่ะ แตกสิ เอ้า
เออ
ดูเช็คหน่อยเช็คหน่อยดีแล้วลูก
4-15
โอ้
ออก 5-15
ย่าเสิร์ฟอย่างนี้อีกแล้ว
16-5
ต้องไวกว่านี้ถึงจะถกลูกนั้นได้ ไม่มี
6-16
รอเข้าไปไม่ได้นั่งรอเลย แล้วถอด ผมอยู่ ถอดผม
17-6
ถ้ามันลงก็ถือว่าดีแล้ว เพราะที่มันว่าง หยอดมันก็ได้นะลูก
18-6
ฮะ ตรงไหน ใช่ เหนียวอยู่เหนียวอยู่ พี่หยอดมั่งสิ อุ้ย
20-6
หลายลูกแล้ว
21-6 จบเซตที่1นะครับ fanfan กับกิกกี้ชนะไปก่อนนะครับ 21-6 นะครับ
บอกไม่ได้ต้องรอไม่แจกทำไมต้องรอ ไปเอาแบบพี่ไม่ได้ ไม่รู้ต้องรอ บอกว่าไม่มี
นี่จะเป็นรายการ BAT Victor พลสนะ badminton โอเพ่น 2024 นะครับ เซตที่ 2 นะครับ คะแนน 0 เท่าครับ กิกกี้จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ กิกกี้กับfanfanในชุดสีแดงนะครับ จาก สโมสรโรงเรียน badminton บ้านทองหยอดนะครับ fanfan กิกกี้ขึ้นนำก่อนนะครับ 1-0 นะครับ 2-0
สนามที่ 10 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่
3-0
22 ทีทัศน์กิติศรีปัญญาจากยอดชาย badminton และนรรัตน์พิมพ์สิริจากลูกแบดน่าน กับคุณทารินสมค่าจากสิริภูและระพีพงษ์เที่ยงพิมลจากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี ผู้ตัดสินคุณเตชิน ลิ่วชัยชาญ สนามที่ 10 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี
4-0
แมตช์ที่ 22 ทีทัศน์กิติศรีปัญญาจากยอดชาย badminton
กิกกี้เสิร์ฟต่อนะครับ
นรรัตน์พิมพ์สิริจากลูกแบดน่าน กับคุณทารินสมค่าจากสิริภูและระพีพงษ์เที่ยงพิมลจากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี
5-0
ผู้ตัดสินคุณเตชิน ลิ่วชัยชาญ
มันไก่ไฟก็เลย
6-0 กิกกี้เสิร์ฟต่อครับ 7-0 1-7 8-1 9-1
สนามที่ 5 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 23 สุภพลจารุเวชตระกูลจากวีวินชลบุรี และทีพบมณีรัตน์จากเชียงราย กับผลิตจุนวงศาสิงห์จากแกโนล่า และอัจฉริยะชนราชเสนจากพลสนา badminton ผู้ตัดสินคุณวิสุตารังสีสุริยัน
10-1
สนามที่ 5 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 20/3 สุภพลจารุเวชตระกูลจากวีวินชลบุรี และทีภพมณีรัตน์จากเชียงราย กับผลิตจุนวงศาสิงห์จากแกโนล่า และอัจฉริยะชนราชเสนจากพลสนา badminton ผู้ตัดสินคุณวิสุตารังสีสุริยัน
2-10 11-2 พักครึ่งเซตที่2นะครับ fanfan กิกี้นำอยู่นะ 11-2
ตามหลัก
12-2
เลยอ่ะม้วนทำไมเล่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ม้วนทำไม
13-2
หนักเลยโคม่า อุ้ยสาหัสอยู่นี่
14-2
สนามที่ 8 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 24 แมทธิว ศิลธรเวลเลอร์ และเจษฎาพรแก้วสุนทรชัยจากบ้านทองหยอด กับปัณวัฒน์วงกสารจากอันอี และอนาวินหลังพิมพ์จาก
15-2
JP Academy ผู้ตัดสินคุณเจริญชัยทุลีรัตนาลงค์ สนามที่ 8 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี แมตช์ที่ 24 แมทธิว ศิลธรเวลเลอร์ และเจษฎาพรแก้วสุนทรชัยจากบ้านทองหยอด กับปณวัฒน์วงกสารจากอันอี และอนาวินหลังพิมพ์จาก JP Academy ผู้ตัดสินคุณเจริญชัยทุลีรัตนาลงค์
16-2
ฟังลงฟังลง
17-2
อาย
18-2
ชีวิตนี้กูยกอย่างเดียว มันไม่หยอดกันบ้างไงวะ มันเรียนหยอดมันมามั่งไหมวะ
3-18
แข็งว่ะ
19-3 20-3 ฟานฟานกีกี้ขึ้น match point นะครับ ในเซตที่2 21-3 ฟานฟานกับกีกี้ชนะไป2-0เซตนะครับ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้น่าจะมียิงคู่ U17 ด้วยนะครับ แล้วก็ยิงคู่ U15
สนามที่
นะครับ
7 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19ปีแมตช์ที่
ยิงคู่ U17 จะแข่งพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ
8 ประภาวดีผลทับทิมจากราชพฤกษ์นครราชสีมา
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และนรนันท์คงเส้งจากแบงคอกสปอร์ตสคูลกับพาลิมาการประชาจาก badminton และทิตาภาเล็กสรรเสริญจากทีมไทยแลนด์